สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนาย ดวงชะตาของ 12 นักษัตรในสถานการณ์แนวโน้มคาดการณ์ ในปี 2566 นะแนวโน้มคาดการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ และหลังจากนั้นเราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ นะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสอย่าเคร่งเครียดกับการดูนะดูเป็นแนวทางไป นะสำหรับการทำนายในลักษณะของดวงทั่วไปงานเงินนะความรักสุขภาพนะปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีมะแมหรือปีแพะ ปีแพะเป็นเทวดาผู้หญิงนะคะ จะเป็นธาตุทอง นะ การทำนายเจาะความรักคาดการณ์ปีก็ทำให้แล้วนะคะ ในรูปแบบของ 12 ราศีนะคะ ใครหาไม่เจอถามมานะคะ เดี๋ยวฝากลิงก์ให้แต่ต้องถามมาในลักษณะของราศีหรือบอกเดือนมานะคะ ถ้าใครไม่ทราบ นะคะ อันนี้เรามาดูซิว่านักษัตรปีมะแมในสถานการณ์คาดการณ์ปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะ ดูเป็นแนวนะคะ ในลักษณะของเจ้าชะตานะปีหน้านะถ้าบอก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะเจ้าชะตามีพลังชีวิตที่แกร่งในลักษณะของ ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานนะ จะเน้นทางด้านการงานหรือใครไปสอบนะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จรวมทั้ง นะคนที่จะมีโอกาสได้ลงทุนหรือทำงานต่างประเทศนี่ นะคะ ถือว่าเจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมากนะคะในคาดการณ์ปีหน้าเนี่ย สอบรับราชการก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ การสอบได้ไม่ได้แล้วแต่บุญคนด้วยนะคะ นะไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆเราได้เนี่ยมันก็เราต้องมีความมุ่งมั่นมีความขยันอดทนนี่แหละเป็นอุปสรรคชีวิตของ ชาวมะแมในปีหน้าเนี่ยนะรู้สึกว่ามันต้องอดทนต้องขยันนะคะ นะแบกภาระบางทีบางท่านนะต้องรับผิดชอบนะภาระที่แบกไว้หนักอึ้งนะถึงแม้ว่าเจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีก็ตามแต่คุณหนักมากเลย นะ ในลักษณะของการ เขาเรียกว่าร้อนนะ อะไรก็มาลุมไปหมดอะไรก็คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เดี๋ยวเรามาพูดช่วงครึ่งปีแรกเลยก็แล้วกันนะ ช่วงครึ่งปีแรกนี่รู้สึกว่าจะ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกหรือได้รับ เขาเรียกว่าสังหาหรืออสังหานะหรือของฝากของขวัญ บางท่านมีโอกาสได้ มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ นะ บางท่านมีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสซื้อขายในลักษณะของสังหาหรืออสังหาอย่างที่บอกไป นะคะ นะ แต่สิ่งที่ระมัดระวังในช่วงครึ่งปีแรกก็คืออารมณ์บางทีนะขอให้มีสตินะการเร่าร้อนนะการวิ่งลุยการวิ่งชน นะคะการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงครึ่งปีแรก นะคะ ถ้าจะมองในลักษณะของงานนะประสบความสำเร็จมากเลยแล้วได้งานที่คุณชอบ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นที่ยอมรับในชื่อเสียงหรือความสามารถของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ ให้คนอื่นได้รับรู้ในความสามารถของคุณนะพูดง่ายๆก็คือมีคนชม ในลักษณะในแง่ที่ดีของหน้าที่การงานหรือกิจการหรือธุรกิจการลงทุนเจ้าที่ก็ดีมีความร่มเย็น ประสบความสำเร็จนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องนะคุณก็ต้องควบคุมอารมณ์ที่มันร้อนที่มันต้องการเร็วๆเหนื่อยเหลือเกิน อะไรอยากให้มันเป็นดั่งใจเนี่ยต้องมีสติสติสตินะคะหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปไอ้เรื่องร้ายๆหรือสิ่งที่มันไม่ดีที่มันในด้านลบหรือด้านมืดของตัวเองอย่าให้มันโผล่ออกมานะคะอย่าเป็นไปตาม ฝ่าย ที่ไม่ดีเข้ามานะคะมันจะมีความร่มเย็นนะคะถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นงาน นะ บริวารก็ดีนะคะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะคะ ถ้ามองการเงินครึ่งปีแรกก็ถือว่าการเงินก็ถือว่า มี อยู่ในเกณฑ์ที่ เข้ามานะคะหรืออาจจะมีโชคนะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือโชคจากทางด้านใดด้านหนึ่งนะรวมทั้งโชคแบบฟุกๆด้วยนะก็มีเข้ามาอยู่นะคะสำหรับชาวมะแม <laughs> มะแมหรือปีแพะนี่นะคะก็มีโอกาสแต่ว่าการเงินนี่ถือว่านะ มันมามันหมุนเวียนแค่หมุนเวียนใช้จ่ายได้นะ เรื่องโชคก็อาจจะมาจาก ที่อยู่อาศัยหรือโชคจากเด็กนะหรือจาก สิ่งที่คุณนับถือนั่นนะนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็รู้สึกมีการเริ่มต้นในการลงทุนใหม่ๆดีมากนะ มีความร่มเย็นมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นะจิตใจก็เริ่มนะหรือสิ่งรอบข้างนะ แต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่พ้นนะมันยังไม่พ้นนะมันมีกระทบกระทั่งเข้ามาบ้างอาจจะมีบ้างเปี้ยงๆปังๆนิดๆหน่อยๆนะคะเข้ามานะในบางท่านอาจจะเลิกกิจการและเริ่มใหม่นะลงทุนใหม่ แต่คุณต้องผ่านมันให้ได้นะช่วงครึ่งปีหลังมันจะหนักกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครึ่ง มันจะหนักในลักษณะที่ มีโอกาสจะจบหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางท่านอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานหรือ ปรับเปลี่ยนในองค์กรนะ หรือลาออกหรือหางานใหม่เนี่ยบางท่านมีโอกาสได้ออกบวชหรือถือศีลนะหรือโอกาสที่จะจบแล้วไปศึกษาเล่าเรียนวิชาอื่นหรือหาความรู้อื่นๆเพื่อที่จะมาทำความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะในบางท่านนะในปีหน้านี้แน่นอน นะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีหลังหรือครึ่งปีแรกการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในระดับที่หมุนเวียนนะแต่ก็จะโดนกดดันอยู่บ้างในลักษณะของ ปัญหาหรือภาระที่มันผูกพันนะ อย่างไรก็ตามก็มีโอกาสที่จะ ดีในเรื่องของการเงินเข้ามาบ้างนะ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก นะ 60-70% นะดีกว่าเก่านะดีขึ้นมาอยู่นะการเงินแต่หมุนเวียนเนี่ยหมุนมามันก็ไปนะประมาณนั้นนะ เงินก็อย่างน้อยก็จับหน้า จับตรงนี้โปะตรงนี้รู้สึกว่าจะ ดีขึ้น กว่าปีที่แล้วอยู่นะแต่ก็ยังมีเรื่องต้องอึดอัด แต่การไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ย นะ ก็มีโอกาสจะสำเร็จอยู่นะคะ ต้องใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์นะคะ นะคนเราเนี่ยมันจะเสียเพราะอารมณ์นี่แหละเพราะการขาดสติ ทำให้หลายๆอย่างพังโดยเฉพาะเรื่องความรักแน่นอน ความรักของชาวมะแมในปีหน้ามีโอกาสจบเลิกนะมีโอกาสแยกกัน นะมีโอกาสฟ้องร้องนะเป็นเรื่องราวหรือบางท่านออกบวชเลยตัดสินใจแยกกันไปแล้วก็ไปออกบวชถือศีล ประมาณนั้นนะมันยังมีอะไรที่มัน นะรบกวนจิตใจในลักษณะที่ มันมีเรื่องหลายอย่างคิดนะ ไม่ว่าจะเป็นความอยู่รอดต่างๆเนี่ยนะ อย่าไปวิตกกังวลมันนะคะเขาให้มีสติและมันแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปมันทำบุญทานศีลภาวนานะคะ อย่างน้อยหน้าที่การงานหรือการลงทุนหรือการเงินจะเข้ามาอยู่นะ เป็นแล้วรวมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะ การเงินถึงแม้ว่ามันจะไม่ดี เปอร์เซ็นต์การไม่ดี เปอร์เซ็นต์การดีมันอยู่ประมาณ 70% แต่มันก็ยังพยุงกิจการหรือ ผลักดันเราไปได้ นะคะ แต่ความรักนี่จะหนักหน่อยคนรักก็มีปัญหาไม่น้อยเลยนะคะ เขาก็มีความทุกข์ไม่น้อยเลย นะคะในเรื่องของคนรักถ้ามองในลักษณะของความรัก สำหรับคนมีคู่นะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสจะเจออยู่นะคะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจน แต่ครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสที่จะคบใครอย่างจริงๆจังๆนะสำหรับคนโสดอย่างไรก็ตามนะเราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนดวงความรักคาดการณ์ปีทำให้แล้วนะในรูปแบบของ12ราศี ใครหาไม่เจอถามมานะคะฝากลิงก์ให้นะ มีโอกาสจบได้ง่ายๆนะคะ ส่วนสุขภาพ ต้องระมัดระวังตอนนี้ก็ถือว่าสุขภาพดีอยู่แต่ในอนาคตข้างหน้าก็ต้องระมัดระวังมันอาจจะเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับ เลือดหรือไขมันเนี่ยแหละโรคอ้วนเบาหวานความดันนี่ระมัดระวังแต่ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะสุขภาพก็ยัง ทรงๆนะใครที่ป่วยอยู่แล้วนะแต่ปีหน้านี้ก็ต้องระมัดระวังนะความเครียดต่างๆเส้นเลือดเนี่ยระวัง นะเพราะว่าเราเครียดมาก นะคะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ถือว่า มีโอกาสที่จะ นิ่งๆหรือแก้ไขปัญหารักษาตัวเองอย่างจริงๆจังๆนะคะ สำหรับนักษัตรปีมะแมนะเจ้าชะตาถือว่ามี เป็นเขาเรียกว่ามีพลังบวกเยอะก็คือ นะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงแต่มันก็จะมีมารอุปสรรคในลักษณะของการวิ่งลุยการใช้อารมณ์การตัดสินใจเนี่ย หรือการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ต้องระมัดระวังนะไปทำบุญนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในลักษณะของความรักก็ได้ที่มันแบบวิ่งชนหรือปัญหาที่มันเกิดจากหน้าที่การงานขอให้คุณมีสติ นะคะ ขอให้คุณมีสติ การเงินก็โดนกดดันแต่กดดันยังไงคุณก็สามารถที่จะผ่านมันได้ นะคะ รวมทั้งความรักบางทีคนมันปงๆแล้วนะ ทุกสุขยังไงฉันก็นะ มันเป็น ยอมรับกับมันได้นะคะ สิ่งที่มันเป็นนะคนรักก็หนักนะมีปัญหาไม่น้อยเลย นะคะ มีโอกาสที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีการลงทุนใหม่ๆแม้กระทั่งความรักนะในครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จพระเจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีโดยเฉพาะการไปสอบหรืออะไรเนี่ยดีมากนะ รับราชการหรืออะไรก็ตามทั้งนี้ก็แล้วแต่บุญคนนะคะบุญคนทำไม่เท่ากันถ้าไม่ได้รับราชการคุณจะประสบความสำเร็จทางทำธุรกิจการงาน กิจการการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จการงานนี่เน้นเลยนะคะสำหรับมะแมเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานการลงทุนนี่ดี นะเป็นที่ยอมรับมีความยิ่งใหญ่ในลักษณะของ มีกำไรมีเงินเข้ามาในลักษณะของงานมากกว่า ส่วนเรื่องของโชคก็ไม่เท่าไหร่นะคะสำหรับชาวมะแมในปีหน้าก็มีมาบ้างแต่ไม่เท่าไหร่ นะคะแต่เรื่องงานจะเด่นมากเลยในปีหน้าเนี่ย นะคะจะดีนะคะ มีโอกาสมีรายได้มีโอกาสได้ทำงานที่ดีทำงานที่ตัวเองรัก บางท่านอยากออกนะแต่มันยังผูกพันกันอยู่นะกับงานใหม่ อยากไปเปลี่ยนงานใหม่แต่ก็ยังผูกพันกับงานเก่าอยู่ มีอุปสรรคปัญหาแต่ก็ นะนี่แหละมันเลยทำให้ชาวมะแมเนี่ยอดทนอดกลั้นมากสูงมากเมื่อไหร่จะผ่านเมื่อไหร่จะ พบกับเรื่องดีๆเมื่อไหร่อะไรมันแบกภาระอยู่คนเดียวนะบางครั้งความรับผิดชอบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นงานหรือครอบครัวความรักก็ตาม นะคะ ที่อยู่อาศัยแหล่งการค้าก็ดี นะคะ นะบริวารก็ดีนะผ่อนคลายลงเยอะเลยลูกหลานบริวารเพื่อนร่วมงานนะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมะแมขอให้มีสตินะคะก่อนจะเกิดอะไรนับ1ให้ถึง10สติสติสติ เพราะเกณฑ์การขัดแย้งมันมีขึ้นไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังมันมีอารมณ์ร้อนแรงกันเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ การปงหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยอย่างไรก็ตามคอยติดตามเป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนักษัตร ปีมะแมนะคะโอเคนะคะ ก็คงประมาณนี้อย่าซีเรียสอย่าเคร่งเครียดกับการดูนะคะดูเป็นแนวทางนะคะ งั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือทานศีลภาวนานั่นแหละทำอะไรก็ตามให้ชีวิตตัวเองดีส่งเสริมตัวเองโดยการทำบุญแล้วแต่ความเชื่อนะคะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ